สวัสดีครับพบกับแจ้โปรระเบิดอีกครั้งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเจ้าตัว Revo รถทำมาหากิน 4x4 นะครับ อยู่ข้างหลังผมนี้ครับสีเทาดำนะครับ มาดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวขับ 4 นะครับกระจังหน้าก็ยังเป็นโครงเดิมนะครับอันนี้เป็นโฉม 2022 โฉมใหม่เลยนะครับ รถเพิ่งลงมาสดๆร้อนๆนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการส่งมอบลูกค้านะครับคันนี้เลยนะครับ คันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าลูกค้าสั่งจองไม่ถึงเดือนนะครับได้รับรถแล้วนะครับ ครับมาดู 4x4 คันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่อง 2.8 นะครับผมนี่นะครับ 2.8 นะครับ ขับ 4 นะครับผมพร้อมลุยพร้อมบุกนะครับผมมาพร้อมกับล้อกระทะขอบ 17 นะครับผม ล้อใหญ่บึกบึนพร้อมที่จะ ปีนป่ายเลยนะครับผมมาดูฝั่งด้านหลังนะครับผมตัวนี้ของเรา มีแถมกันชนท้ายให้มาเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่นะครับกันชนท้าย เหมือนตัวยกสูงเลยนะครับผม ครับตัวนี้ยังเป็นรถตัวฉลอง 60 ปีนะครับสังเกตได้ว่าสัญลักษณ์ ตรงนี้ยังเป็น 60 ปีอยู่นะครับ นี่นะครับ มาดูฝั่งทางด้านในกันนะครับผมว่าด้านในของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรถเครื่อง 2.8 นะครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับตัวนี้จะมีจอทัชสกรีนนะครับ จอทัชสกรีน 8 นิ้วนะครับผมทัชสกรีน 8 นิ้วสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับผม แล้วก็มีโหมดตรงนี้นะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ ซูมเข้าไปข้างล่างเลย เดี๋ยว นะหักตรงนี้ยังไง เดี๋ยวไปกัน เปลี่ยนเป็นขับ2ขับ4นะครับ ขับ4 4 เป็น High นะครับเป็น Low นะครับ High ก็คือขับแบบ ความเร็วนะครับขับ4ขับเคลื่อนแบบความเร็วนะครับ ขับ4แบบเร็วนะครับก็คือHigh นะครับแล้วก็มี Low นะครับ ไปที่เกียร์ Low เนี่ยก็คือใช้สำหรับปีนเขาลงเขานะครับนี่คือจุดเด่นของ ตอนเดียว 4x4 นะครับผมต้องบอกก่อนว่ารถ segment ของเราเนี่ยสูงนะครับ ไม่ใช่ต่ำๆนะครับถ้าเปรียบเทียบอันนี้ผมสูง ประมาณ168นะครับความสูงก็เทียบเท่าหน้าอกเลยนะครับเกือบไหล่เลยนะครับตรงนี้นะครับถือว่าสูงมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นตอนเดียวรถทำมาหากินนะครับผม ดูฝั่งทางด้านนี้นะครับ ตัวนี้ถ้ารถมาจริงๆเนี่ยจะไม่มีบันไดข้างหรือกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้ ก็ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการ test การใช้งานตัวขับ four นะครับผมทั้งตัว four low four high เลยนะครับ ว่าการใช้เกียร์ตัวนี้ จะเข้าเกียร์ยังไงนะครับเพราะมันมีขั้นตอนในการเข้าอยู่นะครับ เกียร์ four four low four high เนี่ย การเข้าเกียร์จะต่างกันนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมจะเข้าเกียร์ 4 high ก่อนนะครับ 4 high เนี่ยก็คือขับ 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบวิ่งเร็วได้นะครับผม ก็วิธีการเข้าเกียร์นะครับเกียร์จะต้องเป็นเกียร์ว่างก่อนนะครับเหยียบคลัตช์นะครับใส่เกียร์ตรงนี้นะครับสังเกตว่ามันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้กระพริบนะครับก็คือเข้าเกียร์ 4นะครับ เข้าเกียร์ 4สัญลักษณ์ไฟสีเขียวกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับอันนี้คือรถยังเข้าไม่ได้นะครับผม ตอนนี้เกียร์ตำแหน่งเกียร์อยู่ที่ 4 4 high นะครับผม ถ้ามันกระพริบแบบนี้แสดงว่าเกียร์ 4 high ยังใช้งานไม่ได้หรือยังเข้าไม่ได้นะครับเราต้องใส่เกียร์เดินหน้านิดนึงนะครับขยับรถไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ขยับให้ดูนะครับว่า มันจะเข้าได้หรือยังนะครับ นี่ครับจะมีเสียงดังอยู่ข้างหลังนะครับ ปิดประตูก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ แล้วก็เดินหน้าไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเข้าเกียร์ได้แล้วนะครับ นี่หมายถึงว่าเกียร์ 4 High เนี่ยขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย สามารถทำงานได้แล้วนะครับให้หยุดไฟสีเขียวตัวล้อรถเนี่ยหยุดกระพริบก่อนนะครับถึงจะสามารถเข้าเกียร์เป็น 4 High ได้คราวนี้เข้าเกียร์ 4 Low นะครับผมถอนเกียร์มาก่อนนะครับให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างก่อนนะครับ 4 Low นะครับ 4 Low ตรงนี้นะครับ ดูนะครับวิธีการเข้าเกียร์ 4 Low ตรงนี้เนี่ยเราต้องเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับ กดลงไปนะครับถ้ากดมาอย่างเงี้ยหมุนมาแบบนี้จะหมุนไม่ได้นะครับจะไม่เหมือนเกียร์ 4 High นะครับถ้า 4 High ก็คือหมุนมาได้เลยแต่ถ้าเป็น 4 Low เนี่ยเราต้องกดลงไปนิดนึงนะครับ ใช้แรงกดไปนิดนึงแล้วก็หมุนนะครับ หมุนแล้วมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์กระพริบแบบนี้เหมือนเดิมนะครับหมุนแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็คือรูปฟันเฟืองล้อรถเนี่ยจะหมุนกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับคราวนี้เราก็เคลื่อนตัวไปเหมือนเดิมนะครับใส่เกียร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไปนะครับให้ตัวไฟเนี่ยหยุดกระพริบกระพริบนะครับ มันถึงจะสามารถเข้าได้นะครับแต่ถ้ายังไม่หยุดกระพริบนะครับแสดงว่าเกียร์ยังเข้าไม่ได้นะครับผม ก็ต้องนิดนึงนะครับอาจจะใส่เกียร์ยากนิดนึงนะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัว 4 High เนี่ย 4 Low เนี่ยมันจะใส่เกียร์ยากนิดนึงนะครับ ลองดูนะครับ ลองเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังดูก่อนนะครับ ดูว่าเกียร์มันจะเข้าได้หรือยัง ตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่านี่นะครับถ้าสัญลักษณ์เกียร์ขึ้นแบบนี้หมายถึงว่าใช้งานได้แล้วนะครับก็คือ 4 Low ขึ้นแล้วนะครับ เราก็สามารถใส่เกียร์แล้วก็ เดินหน้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือ 4 Low เราใช้สำหรับเวลาขึ้นเขาลงเขาหรือติดหล่มนะครับผม หรือติดหล่มนะครับตัวนี้จะใช้วิ่งเร็วไม่ได้นะครับก็คือเป็นเกียร์ 4 Low นะครับ โอเค ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปเล็กๆแบบนี้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอคลิปเล็กๆการใช้งานต่างๆอีกนะครับการใช้งานระบบ ของรถโตโยต้านะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คนที่ยังไม่กดก็รบกวนกดให้หน่อยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกค้าที่สนใจดูรถนะครับ เข้ามาดูรถที่ศูนย์ของเราได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมในช่องเพจ Facebook นะครับ แจ้โปรระเบิดนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ แจ้คนมันว่างนะครับ สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ